สวัสดีครับผมฟิล์มจาก ABIZ เทคโนโลยีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกล้องตัว Zebra VS40 ตัวนี้นะครับ ที่มาพร้อมกับขนาด 2.1 คูณ 2.5 คูณ 3.6 นิ้วครับ และมาพร้อมกับกล้อง 2.3 ล้าน และก็ 5.1 ล้านครับ และด้านบนของกล้องจะมีปุ่ม Auto Focus ที่ถ้าคุณวางบาร์โค้ดไว้ด้านหน้า แล้วคุณกดปุ่มนี้มันจะ auto focus แล้วก็ปรับแสงให้มันได้กับที่คุณต้องการ และก็อีกปุ่มหนึ่งด้านข้างจะเป็นปุ่ม trigger ครับ และด้านหน้าและด้านหลังของตัวกล้อง ก็จะเป็นโลหะที่เอาไว้ป้องกันตัวกล้องแบบนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง และในส่วนไฟด้านข้างนะครับ ด้านข้าง จะเป็นไฟที่มาในรูปแบบของไฟ 5 สี ก็จะมีสีขาว สี แดง สีเขียว แล้วก็ไฟ น้ำเงิน แล้วก็ไฟ IR ครับ และในส่วนด้านล่างของตัวกล้องนะครับ ก็จะมี 3 พอร์ตที่ครอบคลุม ในส่วนแรกก็จะเป็น Ethernet port ที่จะมี Ethernet IP Profinet CC Link Modbus TCP แล้วก็ TCP IP ครับ และในส่วนของช่องตรงกลางก็จะเป็นช่องเสียบ แสงไฟนะครับ ที่สามารถเสียบเพิ่มเติมได้อย่างที่คุณต้องการครับ และในส่วน ช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่อง I/O ที่รองรับ 10-30 VDC และ 36 วัตต์สูงสุดที่ 24 โวลต์นะครับ และมี pin ที่สามารถตั้งโปรแกรมได้ถึง 9 pin เราสามารถตั้งเป็น Input หรือ Output ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับและมาในส่วนสุดท้ายครับ ก็จะเป็น USB-C นะครับ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลหรือส่งข้อมูลได้ง่ายขึ้น สามารถจัดการข้อมูลได้ถึง1กิกะบิต และจะมีรูด้านข้างนะครับ ที่คุณสามารถติดตั้งกล้องได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น จะมีนี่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  แล้วก็จะมีเนี่ย2รู และนี่ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นการทดลอง การ auto focus บาร์โค้ดนะครับ นี่ครับกล้องก็จะเปลี่ยนสีเพื่อทำการ auto focus ไปที่บาร์โค้ดที่เราต้องการนะครับ
ต่อไปในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ทำโปรแกรมต่อหลังจากที่ได้ภาพมาจากการที่ให้กล้อง auto focus บาร์โค้ดมา เมื่อกี้นะครับ ก็พอได้ภาพมาแล้วก็จะมาโยน tool ที่ใช้เข้าไปในโปรแกรมที่เราต้องการ นี่ผมก็จะโยนเข้าไป มันก็จะจับ บรรทัดด้านบนนะครับ เป็นบาร์โค้ดบรรทัดด้านบน แต่ผมไม่อยากได้ตัวนี้ ผมอยากจะได้ทั้งหมดเลย ผมก็จะกดให้มันอ่านทั้งหมด เราสามารถมาเซตค่าได้ที่ตรงนี้นะครับในบาร์โค้ดที่ใช้ อาจจะเนี่ย เราปรับค่านี่ครับระยะของ เป็นจำนวนของ QR หรือบาร์โค้ดที่เราต้องการได้ที่ ในตำแหน่งนี้นะครับ และถ้าเราอยากจับตำแหน่งด้านบนสุดเราก็สามารถหาได้ โดยการ หาตำแหน่งจาก นี่ครับ เราจะรู้จำนวนจุด จากตรงนี้ ปิดไปก่อน
อืม อันนี้คือ
อันนี้คือจำนวน maximum กับ minimum ของจำนวนบาร์โค้ดตัวแรกที่เราต้องการ เราอาจจะตั้งเผื่อๆไว้ก็ได้ อาจจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14สมมติ บาร์โค้ดนี้มี14ตัวเราก็จะตั้ง max เป็นสัก15 minimum สัก1ถ้าแบบนี้มันจับทั้งหมดเราก็ตั้ง minimum ขึ้นมาเป็นสัก10ยังไปจับอันนี้อีกเราก็ใช้ไปสัก12 14เนี่ยครับมันจะเป็นการตั้งจำนวน minimum กับ maximum
อืม
ในตัวของบาร์โค้ด ที่เราต้องการ ถ้าอยากได้ตัวนี้เราก็มานับจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่12เราก็ลด minimum ลงเป็นสัก10 maximum สัก13มันก็จะจับบาร์โค้ดใน สิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราอยากจับบรรทัดที่4เราก็มานับ 1 2 3 4 5 6 7อันนี้7 maximum ก็ให้เป็นสัก8 minimum ให้สัก1มันมาจับตรงนี้เราก็เปลี่ยน minimum ใหม่เป็นสัก4มันก็จะจับในตำแหน่งที่เราต้องการ หรือเราอยากไปจับ QR code หรือ bar code ที่ต่างจากนี่เราก็มาที่ต่างจากตรงนี้นะครับ เราก็มาดูชนิดของ QR ว่ามันเป็นชนิดไหน ในส่วนนี้มันจะเหมือนกับตัวนี้เราก็ใส่ไป แล้วก็กดปิด มันก็จะแสดง บาร์โค้ดอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาให้เราอ่าน แต่ถ้าเป็น to real barcode เราสามารถอ่านได้ทั้งหมดที่มีในภาพ เลย มันจะออกมาที่ result ครับค่าที่อ่านได้ทั้งหมด เราสามารถปรับข้อมูลได้ ว่าต้องการให้มันเป็นข้อมูลประเภทไหน แล้วก็มาดูที่ result มันก็จะออกมาเป็นแท็บ ข้อมูลออกมา